และตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่เวียดนามกลางค่ะฮอยอันฉันรักเธอค่ะทุกคนคะรอบนี้นะคะแม้จะดูลึกลับแต่เป็นร้านดังมากความนี้คือไก่บ้าน เนื้อเด้งมากๆไก่บ้านมันหนังมันอะ ก่อยไก่หรือยำไก่อร่อยโคตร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 เป็นตับไก่ที่คลักบอกเลยว่าเขาต้มมาแบบแม้จะเป็นชิ้นเล็กอะแต่มันแบบหนืดมากๆในปากอะคำว่าเกาเหลาเขาหมายถึงเส้นทุกคนเพราะพี่ถามว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรเขาบอกว่าสิ่งนี้เรียกว่าเกาเหลานะเวลาเขามาถึงปั๊บเขาจะเอาน้ำอะน้ำร้อนลงแล้วก็เทน้ำร้อนลงบนตัวกาแฟแล้วก็ปิดฝาเนาะแล้วไปมาหลอกมันแป๊บเดียวก่อนนะเขารีบเอาตัวนั้นทั้งหมดอะไปใส่นมข้นหวานแต่ให้ชิมรสแรกออกมาก่อนมากกว่าแบบชิมน้ำแรกที่ออกมาจากกาแฟ อร่อยเพราะเขาเป็นร้านชานมที่ชาหอมมากทุกคนจะรักเขาเหมือนบิมรัก สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะและตอนนี้ค่ะเราอยู่กันที่เวียดนามกลางค่ะและคลิปนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากฮอยอันฉันรักเธอค่ะทุกคนคะทุกคนคงรู้นะฮอยอันเป็นเมืองมรดกโลกที่คนไทยก็มาเที่ยวเยอะมากๆเหมือนกับมาดานังก็ต้องแวะฮอยอันด้วยและที่ฮอยอันนะคะมีอาหาร local เยอะมากก็เลยจะขอพาทุกคนไปตะลุยกินอาหาร local ที่ฮอยอันกันค่ะโดยสิ่งแรกเป็นสิ่งที่ดังที่สุดที่สุดที่สุดของฮอยอันถ้าถามคนเวียดนามว่าอาหารอะไรของฮอยอันที่ดังเขาจะตอบกันว่าต้อง cơm gà ฮอยอันสิคะ cơm gà แปลว่าข้าวไก่นั่นเองค่ะทุกคนคะไปค่ะไปกินข้าวไก่สไตล์ฮอยอันกันค่ะ let's go และฮอยอันนะคะรถบิมเข้าไม่ได้เป็น walking street ค่ะทุกคนคะไปไปเดินเล่นกันจ้า ระหว่างทางเดินไปกิน cơm gà หรือข้าวมันไก่ของเราเนาะเราจะผ่านร้าน Mót ค่ะไม่รู้ว่า Mót หรือเปล่าแต่ว่าเป็นน้ำที่เขากินกันตอนมาฮอยอันก็อยากขอเช็คอินบ้างก็เลยไปถามคนขายว่ามันคือน้ำอะไรอ่ะมันคือสาจันสาคือตัวตะไคร้จันคือตัวมะนาวคือตะไคร้มะนาวนี่เองชิมแล้วนะคะ ก็สาจันเลยอะตะไคร้จะจัดแล้วก็มะนาวแต่ในความนั้นมันมีความมันๆด้วยนะกลิ่นมันคล้ายๆอะไรหรือเปล่ากลิ่นมันคล้ายๆมะพร้าวคั่วพี่ต่อเป็นน้ำใสที่มีความมันแปลกๆเลยค่ะอร่อยรสชาติเป็นหวานเปรี้ยวครับมีแรงเดินแล้วค่ะไปกินข้าวมันไก่กันจ้ารอบนี้นะคะแม้จะดูลึกลับแต่เป็นร้านดังมากของ cơm gà ค่ะเมื่อกี้เห็นคนไทยเดินผ่านคนไทยก็บอกว่าจะไปกินข้าวมันไก่ก็คิดว่า ร้านเดียวกัน และตอนนี้เข้ามานั่งในร้านข้าวมันไก่เป็นที่เรียบร้อยบิมก็เลยสั่งเป็นข้าวมันไก่หนึ่งไก่ธรรมดาหนึ่ง ก๋อยก่าหรือยำไก่หนึ่งเพราะแม่บอกว่ายำไก่ที่ฮอยอันก็อร่อยสมัยแม่ยังกินไก่สมัยนี้แม่ได้กินไปละแล้วก็มีเครื่องในอีกหนึ่งมาลองดูกันรสชาติเป็นยังไงค่ะแต่ร้านนี้คนแน่นจริงๆนี่ขนาดแบบเป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวนะถ้าช่วงฤดูท่องเที่ยวน่าจะแบบแตก เริ่มแรกจากข้าวมันก่อนค่ะมา ชิมข้าวก่อน ข้าวมันจริงๆไม่เหมือนเมืองไทยอันนี้มันจะมีความมันมากอยู่แล้วก็ให้มันอ่อนแต่เม็ดข้าวอ่ะเขาไม่ได้เป็นเม็ดเต็มเม็ดเนาะเมืองไทยมันจะเป็นเต็มเม็ดนี่เป็นข้าวหักๆนิดนึงแล้วก็ร่วน ไม่ฉ่ำเท่าไทยแต่ว่าถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยใช้ได้ในความร่วนนั้นมีความมันอยู่อ่ะชอบที่มันเค็มหน่อยๆนี่แหละค่ะต่อมาขอกินกับไก่ กินผักแดง รสชาติเป็นข้าวมันมันเค็มๆนิดนึงแล้วก็ตัวไก่ก็คือเป็นไก่บ้านที่ต้มมาไม่มีค่อยมีรสชาติเท่าไหร่กินคู่กันก็จะมีความเป็นแบบเหมือนไก่ฉีกกินกับข้าวมันทุกคนเฉยๆแค่นั้นเลยน้ำจิ้มเขาเป็นแค่เกลือพริกไทยแล้วให้ใส่กับมะนาวได้ด้วยแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดใครต้องการเค็มก็ใส่ซีอิ๊วเพิ่มเข้าไปได้ค่ะแล้วก็ใส่กับผักแพ้เป็นยอดผักแพ้เท่านั้นนะไม่มีผักแพ้ใบใหญ่กินแล้วมันก็แบบได้อร่อยแต่เนื้อไก่ที่เขาให้มาในจานข้าวอ่ะมันเป็นเนื้อไก่ที่ค่อนข้างเป็นอกซะเยอะหนูก็เลยงอแงกินไก่ตรงนี้ดีกว่า ซึ่งตัวไก่เขาเนาะเขาก็บอกว่าให้จิ้มได้กับตัวพริกเกลือและมะนาวแหละ ความนี้คือไก่บ้าน เนื้อเด้งมากๆแล้วเนื้อไก่บ้านเขารสชาติเข้มข้นจริงๆอ่ะบิมคิดว่าไม่ต้องบีบมะนาวดีกว่าจิ้มเกลือพริกไทยก็น่าจะอร่อยแล้วไก่บ้านมันหนังมันอะกรุบโอ้โหอันนี้ดีมากทุกคนถ้าข้าวมันไก่ได้ไก่อกมาเธอสั่งไก่เพิ่มอีกจานหนึ่งดีกว่าสิ่งนี้คือ เห็นหนังก็รู้แล้วว่าอร่อย ก่อยไก่ดีมาก ขอบคุณคุณแม่ที่แนะนำก่อยไก่หรือยำไก่อร่อยโคตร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 เขาใส่เป็นแค่แบบเกลือผงทางรัวเนาะพริกไทยเนาะแล้วขยำขยำขยำจนน้ำไก่มันออกมาฉะนั้นตัวที่อยู่ในเนื้อไก่อ่ะมันฉ่ำไปด้วยน้ำของไก่อร่อยแล้วเขายำมากับตัวหอมใหญ่แล้วก็ผักแพ้วเป็นผักแพ้วใบเล็กๆแล้วมันเป็นยอดอ่ะมันก็ได้กลิ่นหอมนิดนึงขึ้นมาทำให้มันแบบมีมิติอร่อยมาก และ texture ความกรอบของผักมันทำให้การกินยำไก่ไม่เลี่ยนเลยรสชาติเป็นเค็มนัว ดีมากแล้วเขาก็ใส่ซอสสเต๊ะมานิดนึงทุกคนพอให้มันเผ็ดๆนิดเดียวจริงๆนะไม่ได้ใส่เยอะด้วยมันเลยมีกลิ่นพริกขึ้นมาหน่อยๆก๋อยกาค่ะทุกคนจะรักเขาเหมือนบิมรัก และจานสุดท้ายไม่ค่อยมีใครสั่งแต่อีนี่เห็นแล้วอยากกินมาก ก็คือเครื่องในไก่ เพื่อน เพื่อนเพื่อน เป็นตับไก่ที่คลักบอกเลยว่าเขาต้มมาแบบแม้จะเป็นชิ้นเล็กอะแต่มันแบบหนืดมากๆในปากอะต้องใช้เวลาในการเบนนานๆแล้วแต่ว่าเขาต้มมาในซอสเค็มนัวหวานอ่อนๆแต่อร่อยมากใส่เครื่องในไก่จะห้ามพลาดเพราะเครื่องในไก่เขาไม่มีกลิ่นเลยหนูเออไม่มีกลิ่นเลือดขาวเลือดขอชิมกลิ่น กลิ่นก็กรุบๆใช้ได้นุ่มไข่พวง อู้โอ้โหเหมือนเหมือนไข่แดงต้มที่กลิ่นคาวน้อยกว่ามากๆพอเป็นแม่กินไข่แดงต้มกลิ่นไข่มันชอบชัดอ่ะอันนี้ก็เนื้อคล้ายๆกันแต่ว่านุ่มกว่าแต่ว่าจะไม่มันเท่าพวกไข่แดงต้มนะมันจะไม่ตุ้ยอ่ะแต่ว่าอร่อยอยู่แต่บางหัวใจฉัน ต่อแต่ถ้าหัวใจเขานะมันกรุบไม่ได้คือข้างในเขาดีจริงๆอ่ะไม่มีตัวไหนมีกลิ่นถึงสาบเลยอ่ะอร่อยมากทุกคนร้านนี้ดีปักตามไว้ค่ะมาตามไม่ผิดหวังแน่นอนดูแลแล้วตัวผักเขามันจะมีตัวแครอทแม้ที่เขาดองมานิดนึงอ่ะมันมีความเปรี้ยวๆหวานๆตัดน้อยๆอ่ะโอ้โหพอดีมากแม่สิ่งนี้คือลูกรักขึ้นเลย เอ็ม วี พี ค่ะตรงนี้อร่อยมากฉะนั้นมาฮอยอันอยากให้ได้ร้องค่ะตอนนี้ค่ะไปค่ะ และต่อจากเกิมกาจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเกาเหลาฮอยอันค่ะเกาเหลาฮอยอันก็ดังมากๆและสังเกตมาแล้วจากการศึกษากว่าสิบกว่าร้านเห็นว่าเกาเหลามันมีสิ่งหนึ่งที่โดนใจก็คือท็อปปิ้งหมูด้านบนมันน่าจะตรงใจหนูมันมีความเป็นแบบหมูสามชั้นบางๆอะแม่แต่ว่าทำซอสเรียบร้อยนะเหมือนกับเอาไปทำสักอย่างมาตัวสีมันน้ำตาลแสนน่ากินและร้านนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านดังของเขาขอไปซิมเบิงนะซื้อไปค่ะ ตอนแรกเชื่อไหมคิดว่าคำว่าเกาเหลา มันจะมีความเป็นแบบเหมือนบางไทยคือแบบหมูอย่างใดอย่างหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเกาเหลาแบบไม่มีเส้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอะคำว่าเกาเหลาเขาเขาหมายถึงเส้นทุกคนเพราะพี่ถามว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรเขาบอกว่าสิ่งนี้เรียกว่าเกาเหลานะฉันก็อ๋อสิ่งนี้คือเกาเหลาโดยเขาเอาแป้งข้าวมาทำมี history อันยาวนานค่ะร้านนี้เขาบอกมี history มามากกว่าแบบถ้านับตั้งแต่ดั้งเดิมคือเป็นพันพันปีความรู้ของรุ่นคนนั้นคนนี้เก็บสะสมกันมาแต่ว่าร้านเขาเปิดตั้งแต่หนึ่งเก้าเจ็ดหกถือว่าเปิดมานานมากเหมือนกันอย่างร้านข้าวมันไก่มันก็เจ็ดสิบกว่าปีนะประวัติศาสตร์ทุกคนมีมายาวนานค่ะหนูเอาของพื้นที่ของดั้งเดิมมาให้ทุกคนได้กินมาหนูชิมบ้าง รสชาติเป็นแป้งข้าวจริงเหรอมันมีความอาจจะได้ความนุ่มแต่มันกลิ่นเหมือนหมี่บะหมี่แบบมีความด่างๆนิดนึงในเส้นอะแต่น้อยมากน้อยมากๆแต่ว่าคล้ายหมี่ภูเก็ตก็ใช่แต่ว่าให้เด้งกว่าแล้วก็ซอสเป็นเค็มนัวเหมือนซอสซีอิ๊วนิดนึงอะแล้วก็ท็อปปิ้งมาข้างบนกับตัวแป้งกรอบเนาะแล้วก็ bắp mỡ bắp mỡ ก็คือกากหมูค่ะแต่ในส่วนของหมูเขาหลอกลวงหนูถ้าใน Google คือมันหนึ่งส่วนสามเนื้อสองส่วนสามหนูคิดว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแต่อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่กิน lean ๆแหละน้องฉันคงชอบ อ่ะอร่อยมากแต่ว่าหมูของเขาว่าทำให้คล้ายหมูแดงเลยเธอแต่แค่รสชาติมันเป็นหอมซีอิ๊วเค็มและอมหวานน้อยมากๆเยื่อความเค็มที่มันเข้าไปในเนื้อโอ้โหชอบรสชาตินี้รู้สึกมันกินกับเส้นมันจะพอดีเพราะเส้นมันมีความแบบมันๆด่างๆนิดนึงใช่ป่ะแบบเด้งๆกินกับหมูก็น่าจะเข้าเพียงแต่แค่ว่าหมูเขาออกแนวนุ่มอ่ะแล้วแบบมันก็ฝืดคอนิดนึงเพราะมันไม่มีมันคอยไหลให้หนูว่าหนูก็เลยชอบแบบมันมากกว่าแต่ใดหนูชอบซอสเขาหนูชอบกลิ่นหอมของหมูเขามากหมูเขาทำกลิ่นหอมแบบหอมเลยหอมเครื่องเทศที่เขาหมักมามั้งอร่อย ตับเหมอหรือกากหมู ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้เป็นกากหมูที่ถูกต้องเจียวมาแบบฉ่ำแต่กรอบแบบเหมือนป๊อปเหมอหรือกากหมูที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเรือของบ้านเราเค็มหน่อยๆจากผงเกลือและผงนัวโอ้ใช่ต้องบอกก่อนตัวกะเหลามันมันคลุกคลิกคลุกคลิกนะ เนี่ย นางก็จะเป็นซดแบบเค็มอ่อนๆนัวหน่อยๆไหมเหมือนความซีอิ๊วนิดนึงอะแล้วก็หอมกลิ่นถั่วงอกชัดมากเพราะเขาใส่ถั่วงอกเยอะมากแล้วก็ใส่ผักสดเยอะค่ะ แต่ถ้าเกิดใครกินรสจัดนะคะสามารถใส่ซอสเพิ่มได้ใส่พริกเพิ่มได้ใส่มะนาวเพิ่มได้ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะกินแต่เดี๋ยวหนูไปต่อค่ะ ต่อมาบั๋นหมี่ค่ะจริงๆเจ้าดังคือเฝืองเนาะแต่ว่าเพื่อนที่แววมาลองคุยแล้วอร่อยมากแต่นั่นคือหลายปีที่แล้วค่ะทุกคนค่ะตอนนี้บั๋นหมี่ควีนนี่คือยิ่งใหญ่ใหญ่โตร้านแบบมีสองชั้นเปิดแอร์แล้วอะไม่เหมือนร้านที่พี่แววแบบเป็นคุณป้าปิ้งๆขายคนเดียวเลยอะแต่ว่าเขาก็บอกว่ายังดังอยู่เห็นรีวิวก็ยังเยอะแยะก็เลยขอมาลองชิมว่ายังอร่อยไหมเพราะว่าบั๋นหมี่เนาะตัวขนมปังดังอยู่แล้วที่เวียดนามค่ะก็ต้องมาลองซะหน่อยแต่ละจังหวัดของเวียดนามก็มีบั๋นหมี่ที่แบบไม่เหมือนกัน แล้วบิมก็สั่งถัดกำเหมือนเดิมก็คือรวมมิตรเมื่อกี้ถามน้องเขาว่าอะไรอร่อยน้องก็บอกถัดกำเนี่ย ก็ถัดกำว่ะ ได้หนึ่งร้านเกาเหลาเมื่อกี้ให้หมูติดมันหนูไม่ได้ร้านนี้ให้หนูได้ค่ะเป็นหมูติดมันที่ผัดกับซีอิ๊วไหมมันมีความเค็มๆหวานๆบวกกับปาเต๊ะมันๆและมีความมันจากไข่ดาวค่ะทุกคนค่ะเขาใส่ไข่ดาวไปตรงกลางชิ้นเบ้อเร่อเลยคือได้ความมันความดึงของไข่เข้ามาด้วยแล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัดสดชื่นด้วยแตงกวาเป็นชิ้นยาวๆมันก็กรอบดีแล้วตัวหมูเขาว่ามันติดมันแล้วมันติดหนังอะหนังมันก็ดึงๆอะโอ้โมอร่อยนะสิ่งนี้ก็ดีและอย่างที่บอกไปขนมปังเวียดนามคือดีเสมออยู่แล้วบาเก็ตเขาเนาะมันจะกรอบข้างนอกอย่างที่ทุกคนได้ยินเสียงกรอบเมื่อกี้ค่ะ replay ไป อันนี้เอฟเฟกต์ด้วยตัวเอง แล้วข้างในก็ยังนุ่มเพราะถ้าเป็นโฮจิมินห์ที่บิมแนะนำไปมันจะมีความเปรี้ยวผักดองเนาะเจ้านี้ไม่ค่อยมีผักดองเปรี้ยวๆอ่ะเออมีความให้แบบเค็มนัวคิดว่ากินง่ายทุกคนกินได้แน่นอน มาลองดูค่ะ และร้านต่อไปค่ะก็ต้องเป็นร้านกาแฟหรือเปล่าซึ่งอี้กินไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาว่าร้านนี้เป็น hidden gem ของกาแฟกันเพราะมันมันว่ามันอร่อยแบบไม่มีนมและแบบมีนมไปเข้าไปข้างในค่ะให้พี่ต่อกิน
มัน มันมากแบบมันเลยอ่ะมันเหมือนแบบเหมือนน้ำมันกับกาแฟอ่ะมันมันแบบบอกไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวให้พี่มิมชิมมันแปลกมากไม่เคยกินมันเหมือนแบบความมันของกาแฟตอนแรกมันออกมาหมดเลยอ่ะเออแล้วมันก็ไม่ได้ขมมากเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ขมตามในคออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่รู้สึกได้คือสัมผัสถึงความแบบน้ำมันของมันอ่ะอืม
มาค่ะถึงตัวกาแฟ signature Oliver Coffee เขาบอกตัวนี้รอเจ็ดนาทีแล้วบอกได้เวลาเขามาถึงปั๊บเขาจะเอาน้ำอะน้ำร้อนรองที่แบบที่ทำกาแฟแป๊บนึงก่อนแล้วก็เทน้ำร้อนลงบนตัวกาแฟแล้วก็ปิดฝาเนาะแล้วไปมาหลอกมันแป๊บเดียวก่อนนะเขารีบเอาตัวนั้นทั้งหมดอะไปใส่นมข้นหวานแต่ให้ชิมรสแรกออกมาก่อนมากกว่าแบบชิมน้ำแรกที่ออกมาจากกาแฟ อืมกาแฟเป็นก็รู้สึกว่าความแบบเข้มเข้มเข้มมากๆแล้วก็แต่พี่ตอบว่านี่เรียกเข้มไม่มากแต่คนกินกาแฟแต่หนูไม่กินไงมันก็มีความรสชาติกาแฟจัดแล้วก็เปรี้ยวชัดมีความ oily ขึ้นมานิดนึงอ่ะหลังจากกินเสร็จสำหรับบิมนะขมอ่ะแต่หอมกาแฟมากค่ะแต่เดี๋ยวต่อไปเป็นตัวกาแฟตัว top ของเขาค่ะ Oliver Coffee ค่ะ
เราว่าอันเนี้ยขมกว่าทุกร้านกาแฟนมที่กินมานะขมแบบขมติดคอเลยแล้วว่าเพราะว่าต้นทางมันค่อนข้างขมนั่นแหละเออแต่ว่าอร่อยกินเพลินๆเพราะมันหวานอ่ะก็จะรู้สึกว่ากาแฟนมเขามันเป็นแบบโกปิโก <laughs> อร่อยดีแล้วว่าคนไทยชอบเชื่อดีแบบอะไรสไตล์แบบเนี้ยอืม
อ๋อรู้แล้วเขาเอาตัวที่เหลือเนาะไปใส่กับนมข้นใช่ไหมให้มันหยดหยดลงนมข้นเสร็จแล้วก็ไป shake กับน้ำแข็งอย่างเดียวเลยแล้วออกเป็นฟูๆขอชิม อร่อยรสชาติจะเป็นมัน หอมหวานอืมแล้วก็ฟูจากตัวที่เขาเขย่าอ่ะมันก็จะแบบอาจจะพอใส่อากาศเข้าไปไหมมันมีความแบบฟองมันมีรสชาติอ่ะเป็นกาแฟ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 แล้วกาแฟเวียดนามก็อย่างที่รู้มันหอมไปแล้วเนาะมันก็จะมีความหอมแต่ติดเปรี้ยวหน่อยๆหวานมันอร่อยใช้ได้ใช้ได้สิ่งนี้ใช้ได้ใช้ได้แต่ได้ลองตัวน้ำอื่นแล้วก็ยังเฉยๆนะได้ลองตัวโกโก้เกลือแล้วก็ตัวน้ำพวกน้ำส้มอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันจางนิดนึงก็ยังไม่ค่อยชอบแต่ตัวกาแฟเนี่ยอร่อยจริงส่งมาที่เขาบอกว่าเออเป็นที่แบบเป็น best coffee ที่เขากินกันอ่ะก็ถือว่าอร่อย เมนูต่อไปค่ะเป็นเมนูที่อยากขายมานานนานนานแต่ไม่มีโอกาสทำทริปสักทีนึกออกไหมมันแบบไม่มีทริปใหญ่พอที่จะแบบ grand opening น้องอะค่ะแต่ทริปนี้มันต้องมีแล้วตอนแรกว่าจะ grand ที่ดานังแต่ปรากฏที่ฮอยอันสาขามันสวยมากก็เลยต้อง grand ที่นี่รอบที่หนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไป grand ที่ดานังอีกรอบหนึ่งนั่นคือชานมเฟลาค่ะใครที่เคยมาทริปกับบุมบิมต้องเคยกินถูกไหมคะทุกคนคะทุกคนติดใจมากทุกคนคือขอเบิ้ลร้านนี้แบบสองครั้งอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรคะเพราะเขาเป็นร้านชานมที่ชาหอมมากชอบมากเป็นลูกรักตอนนี้เลยและไม่ใช่แค่รักบิ๊มคนเดียวตอนแรกที่รู้จักนางใช่ไหมนางเพิ่งเปิดก็มีไม่กี่สาขาแต่ภายในหนึ่งปีนางขยายไปแบบห้าสิบสาขาอย่างเงี้ยฉันแบบโอ้โหพี่เป็นคนเก่งของตอนนี้ค่ะยอมใจค่ะแล้วอร่อยจริงๆแล้วเราว่าเพราะชาเขามันหอมมันชัดอะคนก็เลยชอบกินแหละและร้านต้องบอกกันว่าร้านเนี้ยมีทั้งชากาแฟแต่แต่ละตัวเนี่ยแต่ละเมนูมันจะแยกเป็นวิธีการทำเช่นตัวนี้ใช้ French press ตัวนี้ใช้เครื่องมือนั้นโน่นนี้เนี่ยเห็นไหมหน้าร้านเขาจะมีวิธีการแบบมีเครื่องหมายบอกเลยว่าแบบมีวิธีการทำแบบไหนบ้างแต่ใดๆคือชาที่เขาดังคือชานมอูหลงกับชานมอูหลงจัสมินตัวจัสมินอะมีแต่คนบอกว่าโอ้โหนี่มันใส่มะลิเป็นร้อยดอกในแก้วเดียวเลยหรือเปล่าคะพี่บีมอย่างเงี้ยฉันก็บอกว่าเนาะกินมะลิมันแบบ very มะลิแต่ขอเล่าถึงวิธีการสั่งหน่อยอาจจะงงนิดนึงคือที่เนี่ยจะมีไข่มุกอยู่สามชนิดหนึ่งมีไข่มุกชาอูหลงสองไข่มุกชาข้าวแล้วก็สามไข่มุกกรอบวานิลา ตัวไข่มุกอูหลงกับไข่มุกข้าวเนี่ยสองตัวนี้จะทำจากแป้งข้าวเจ้าเนาะมันจะไม่ใช่เหมือนเมืองไทยที่มันจะดึงดึงมันจะออกเป็นแนวเหมือนบัวลอยบ้านเราอะนุ่มๆแต่ว่าหอมแล้วมันจะมี texture ความแบบความสักๆของเนื้อชาและเนื้อแบบข้าวบางทีก็เลยชอบทุกคนแต่วันนี้มันมีไข่มุกใหม่ที่อยากลองมันเรียกว่าไข่มุกลูกหมากปะไม่แน่ใจอ่ะเห็นเขียนเขียนแล้วเป็นหน้าตาก็เลยสั่งมาลองดูคู่กับชานมอูหลงของเราค่ะแล้วบิมก็สั่งหวานสามสิบเนาะรู้สึกว่าหวานพอดีสำหรับตัวเองก็เดี๋ยวที่ฮอยอันเราจะลองหนึ่งเมนูที่ดานังเราจะลองอีกหนึ่งเมนูค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวรอชานมหนูแป๊บหนึ่งน้องร้องละ ขอลองชิม จันเจ้าหมากสิทำไมต้องมากินจันเจ้าหมาก หมากกินอย่างนี้เหรอพอกลืนแล้วทั้งหมดแล้วกลืนไปหมดแล้วสักพักอะ กินเหมือนตอนยายทวดชอบเคี้ยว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 เลยอะกินนั้นเลยจริงๆมักหมากมักหมากแล้วก็ข้าวสันเจ้าเขาต้มมาหวานหน่อยๆอยู่แล้วแล้วเนื้อก็อย่างที่บอกค่ะพอเป็นแป้งข้าวเนาะมันก็จะนุ่มลิ้นแล้วก็เด้งหน่อยๆต่อมาขอชิมคู่กับชานมปกติเบนไม่ค่อยกินชานมแล้วหลังๆเพราะว่ามันเป็นนมเนาะย่อยยากแต่ว่าเขาบอกว่าตัวหมากเข้ากับตัวชานมที่สุดเลยต้องลอง พิมสั่งแบบหวาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สั่งขายทำหวานอยู่นิดนึงอะหวานเกินไปนิดนึงคิดว่าถ้าใส่น้ำแข็งเพิ่มมันจะดีกว่านี้นี่เขาใส่น้ำแข็งให้บิมน้อยหน่อยเดี๋ยวจะไปขอเขาเพิ่มน้ำแข็งละแต่รสชาคือหอมมีความฝาดชาแต่ใดพอกินคู่กับตัวไข่มุกที่มันหวานมันก็เลย double ความหวานมั้งแต่ว่าก็แล้วก็กลิ่นชากับกลิ่นหมากอะรวมกันมันเป็นกลิ่นแกง <laughs> น้ำต้มผักสมุนไพรอะแม่แต่บอกว่ามันคล้ายนี่ไหมขนมจากไหมกินเหมือนใบเผาๆเออจริงมีความกลิ่นอย่างนั้นอะเส้นกั้นบางแล้วระหว่างขนมจากกับลูกหมากที่ยายทวดเคี้ยวนะคือจะเป็นเวเซยายทวดก็ได้หรือจะเป็นเวขนมจากก็ได้เหมือนกันต้องมาลองแต่เขาบอกว่าที่เนี่ยเพิ่งเป็นตัวใหม่เลยต้องลองไม่รู้ที่โฮจิมินห์เหมือนกันหรือเปล่าแต่หนูก็ต้องลองแหละหนูชอบลองแต่ตอนนี้ค่ะขนมหวานรอหนูเยอะเพราะเมื่อกี้หนูไปนวดมาหนูต้องการน้ำตาลจ้ะแม่ไปไปกินแจะฮอยอันกันดีกว่า เมนูต่อไปที่ต้องกินก็คือขนมหวานที่ชื่อว่าแจ่ฮอยอันค่ะแจ่แปลว่าขนมเนาะก็จะมีทุกที่จะมีขนมหมดค่ะอย่างที่โฮจิมินห์เนี่ยที่แจ่ท้ายก็คือเป็นขนมไทยนั่นเองก็จะรวมๆทุกอย่างในแก้วรวมทุเรียนเข้าไปด้วยลอดช่องเข้าไปด้วยทุกอย่างเรียกว่าแจ่ท้ายฉันก็ไม่เข้าใจว่าเหมือนไทยตรงไหนแต่ว่าเขาเรียกว่าแจ่ท้ายแล้วขายดีมากแต่มาฮอยอันก็เลยถามคนฮอยอันว่ามันแตกต่างกับที่โฮจิมินห์ยังไงมันพิเศษยังไงแจ่ฮอยอันเนี่ยเพราะว่าแจ่ฮอยอันน่ะจะไม่นิยมผสมรวมกินเป็นอย่างอย่างก็รวมก็ไม่อร่อยสิคนจังหวัดอื่นก็ชอบกินรวมใช่ไหมรวมไม่อร่อยหรอกกินเล็กแยกๆดีกว่าแต่ว่าเจ้านี้เนี่ยชื่อแจ่โตเป็นคุณป้าชื่อบะโตเนี่ยเป็นคนขายขายมานานละก็เลยอยากมาลองชิมแล้วถามคุณฮอยเขาบอกว่าอ้าวก็โอเคนะเจ้าเนี้ยอาจจะมีเจ้าหนึ่งในตลาดที่ก็อร่อยแต่เจ้านี้ก็ใช้ได้มาลองกินได้ก็เลยสั่งมาสองอย่างค่ะหนึ่งคือตัวแจ่บับหรือว่าขนมข้าวโพดอ่ะคล้ายๆเปียกข้าวโพดไหมและอีกตัวหนึ่งที่ดังของที่ฮอยอันเลยก็คือตัวแจ่หะเซงหรือว่าขนมเม็ดบัวนั่นเองค่ะทุกคนคะเม็ดบัวไม่สั่งแบบเย็นมาขอกินแจ่บับก่อนก็ที่นี่เนาะถ้าเกิดจะกินที่นี่ก็บอกอังเออได้ถ้าเกิดจะกลับบ้านก็บอกมังเวอย่างนี้เรียกว่ามังเวก็คือใส่แก้วกลับบ้านให้ค่ะว่านี่คือแจ่บับแล้วเขาก็ถามว่าอันเนื้อกดเหยื่อได้ไหมก็คือเนื้อกดเหยื่อคือกะทิคุณก็บอกว่าได้เนื้อกดเหยื่อชอบก็เลยใส่กะทิข้างบนมากินแล้วนะคะแจ่บับ นกก็เหยื่อป้าไม่เค็มอ่ะให้นกก็เหยื่อป้าเค็มกว่านี้มันจะอร่อยกว่านี้เพราะว่าแจ่บับป้าเนี่ยหรือก็แจ่ข้าวโพดป้าเนี่ยอร่อย คล้ายๆเต้าส่วนแต่เขาทำเป็นแบบข้าวโพดล้วนเป็นข้าวโพดสับเป็นชิ้นๆๆมีความหนืดนิดนึงแล้วก็มี texture ข้าวโพดให้เคี้ยวเคี้ยวๆแต่เขาน่าใช้ข้าวโพดข้าวเหนียวนะทุกคนมันมีกลิ่นแบบกลิ่นข้าวโพดข้าวเหนียวขึ้นอ่ะกลิ่นที่แม่บิมชอบกลิ่นมากนั่นแหละถ้าตัดเค็มมันต้องดีมากเพราะอันนี้ค่อนข้างหวานนิดนึงหวานปกติเอาดีกว่าสายหวานน้อยก็เลยงองแงน้อยๆแต่ว่าหอมข้าวโพดไหมหอมข้าวโพดเลยค่ะยิ่งเคี้ยวยิ่งหอมเนี่ย ต่อมาแจ่หักเซงหรือว่าตัวขนมเม็ดบัวค่ะเพราะว่าที่เวียดนามดังเม็ดบัวเนาะเขาบอกว่าเขาใช้เม็ดบัวสดกันก็เลยขอมาชิม อืม เม็ดบัวอร่อยจริงอืมเม็ดบัวดีทุกคนสั่งเม็ดบัวเม็ดมันนุ่มแล้วพอมันแบบมันต้มมาสุกพอดีใช่ป่ะมันมีความเป็นเหมือนเผือกต้มอ่ะมันมันหนืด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 ในปากอ่ะพอคนรวมกันนะชอบมากเลยทุกคนแม้จะหวานนิดนึงแต่ว่าเม็ดบัวต้มดีมากนุ่มมากสมกับเป็นโลโก้ประเทศเขาไงโลโก้บัวเอออร่อยจริงแม่แนะนำเม็ดบัวที่ฮอยอันคือ perfect รักค่ะทุกคนเจหักเซงทุกคนต้องโดนแต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวบิมขอไปเดินย่อยก่อนเนาะไปเดินเล่นตรงริมฝั่งแม่น้ำเนี่ยเขาเริ่มจัดไฟละ ตอนนี้ขอมานั่งเรือรับลมชมวิวก่อนนะคะทั้งหมดสี่คน สองแสนดองค่ะสามร้อยบาทยี่สิบนาทีแล้วก็ไปลงตรงถนนที่มีรถมารับได้ เกียดเดินเธอแต่บรรยากาศสวยนะเพราะว่าฮอยอันเนี่ยได้รับชื่อว่าเป็นเมืองแห่ง lantern หรือว่าตัวโคมนั้นตามบ้านเมืองเขาจะประดับด้วยโคมหมดเลยค่ะสวยงาม และนี่ค่ะคือรวมร้านอร่อยที่ฮอยอันนะคะทุกคนค่ะก็คัดมาแต่เมนูดังให้ทุกคนค่ะและทุกร้านที่ลองกินก็คือดีมากไงก็ฝากน้องๆทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะรับประกันความอร่อยที่ฮอยอันค่ะแต่วันนี้ต้องไปแล้วค่ะอย่าลืมนะคะฮอยอันเป็นเมืองแห่ง lantern นะคะโคมไฟไปเดินเที่ยวกันได้ค่ะแต่บุมบิมขอตรงสู่ดาหนังเพื่อทริปต่อไปของเรากันเลยครับรอดูดาหนังของหนูนะคะ สวัสดีค่ะ มาฟังคอมเมนต์ข้าวมันไก่จากน้องชายสุดเรื่องมากของดิฉันค่ะ
ไก่วันนี้เขาสดมากเลยนะครับ แต่ว่าคิดว่าสดขนาดนี้ต้องเชือดคอข้างหลังอยู่แน่นอนครับ เนื้อมันแน่นมาก ไม่มีกลิ่นแม้แต่นิดเดียว ปกติไม่ชอบกินไข่ต้มเท่าไหร่ เพราะว่ามีกลิ่นไก่ วันนี้คือแบบยอดอร่อยมาก
ก่อนเปิดกล้องมันบอกว่าสับคอไก่ข้างหลังแน่นอนเลยเนี่ยปับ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 อร่อยขนาดนี้พอเปิดกล้องแน่นอนเลยครับ